ทิ้งห่างภาคแรกของมันถึง ห้าสิบ ปีครับสำหรับหนังผีในตำนานอย่าง The Exorcist เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นๆกับน้องหน้าผีคนนี้บ้างแหละ ไม่ว่าคุณจะเคยดูหนังเรื่องนี้เวอร์ชั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือไม่ก็ตามครับ ใครที่เล่นเว็บบอร์ดเก่าอย่างประมูลรู้ดีแน่นอน มันจะมีพวกชอบดักควายครับ เอาลิงก์มาให้คลิกกดเข้าไปเนี่ยเจอหน้าน้องแสยะยิ้มให้อย่างน่ารักพร้อมกับเสียงอันไพเราะถ้าเกิดว่าใครที่เคยทำแบบนี้นะครับแล้วผ่านมาฟังคลิปนี้ผมอยากจะถามคุณจริงๆครับว่าไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรกันครับน้องผมเป็นโรคหัวใจมาเปิดดูกระทู้ตอนนี้ก็ส่งโรงพยาบาลไปแล้วแหมเราเล่นครับใครที่เข้าใจทุกอย่างที่ผมพูดในตอนเปิดคลิปนี้เนี่ยแปลว่าคุณก็อายุพอๆกับผมแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเหตุจากมุกแกล้งกันเล่นๆนั้นกลายเป็นเหตุให้ผมเนี่ยไปตามหาที่มาของมันว่ามันมาจากไหนก็พบเข้ากับหนังอย่าง The Exorcist นี่แหละครับน่ากลัวเลยแหละสมราคากับที่ยังมีคนพูดถึงอยู่ตลอดแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วก็ตามความดิบของยุคสมัยที่เนื้อเรื่องดูจะมืดมนอย่างไม่มีผ่อนปรนครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ตรึงสายตาคนดูผมเนี่ยดูแค่ภาคเดียวก็คือภาคแรกนั่นแหละครับแต่ก็ชอบมากอยู่ดีดูได้ไม่เบื่อครับแม้ว่ามันจะเป็นหนังที่เก่ามากแล้วก็ตามดังนั้นความคาดหวังในภาคใหม่ที่เพิ่งเข้าอย่าง Believer ก็เลยสูงนิดหน่อยครับแต่บอกเลยว่ารีวิวจากต่างประเทศเนี่ยยับมากครับเข้าขั้นหายนะเลยแต่แน่นอนครับว่าmheemovieไม่เชื่ออยู่แล้ว Believer จะยังคงความยอดเยี่ยมสยองขวัญของ The Exorcist ไว้ได้หรือไม่และต่อยอดไปได้ไกลแค่ไหนจากต้นฉบับวันนี้มาลองฟังความรู้สึกจากมุมมองของพวกเราหมีมูฟวี่กันดูครับกับ The Exorcist Believer เนื้อเรื่องในภาคนี้จะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวฟิลดิงวิกเตอร์ผู้เป็นพ่อเนี่ยต้องดูแลเองเจล่าลูกสาวเพียงคนเดียวเนื่องจากเขานั้นสูญเสียภรรยาไปด้วยอุบัติเหตุตั้งแต่เธอยังไม่เกิดถึงจะมีแค่สองคนพ่อลูกแต่ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่นแองเจล่าเติบโตมาเป็นเด็กสาวที่ร่าเริงปกติแม้จะคิดถึงแม่บ้างแต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นมากนักจนกระทั่งวันหนึ่งเธอชวนแคทเธอรีนเพื่อนสนิทเข้าไปในป่าเพื่อลองเล่นพิธีกรรมบางอย่างที่เชื่อว่าจะทำให้ตัวเองนั้นได้มีโอกาสพูดคุยกับแม่ที่ล่วงลับไปแล้วอีกครั้งคืนนั้นทั้งคู่ไม่มีใครได้กลับบ้านและนี่คือจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามต่อได้ใน The Exorcist Believer ครับ ต้องบอกตรงๆว่าผมคิดว่ามันสนุกครับไม่น่ากลัวถึงขั้นดูไม่ได้แต่ก็พอสะดุ้งกันบ้างมีฉากขนลุกเยอะพอสมควรพล็อตไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่แต่ว่าชวนลุ้นแล้วก็ชวนติดตามเป็นหนังที่ดูแล้วก็นั่งจ้องไปเรื่อยๆครับอยากรู้ว่ามันจะไปลงเอยยังไงหนังดูจะพยายามกลางๆไปทุกอย่างเลยครับและตั้งแต่การจับจุดสำคัญของต้นฉบับเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วใส่มันลงไปในแกนหลักของเรื่องทั้งฉากเอ่ยการดำเนินเรื่องเอ่ยช่วงแรกเนี่ยดูเหมือนว่าเฮ้ยมันจะเหมือนกันเกินไปหรือเปล่านี่มัน soft remake เลยนะแต่ว่าไปๆมาๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ช่วงแรกจริงๆครับตอนท้ายของหนังโดยเฉพาะช่วงจบนั้นมีความแตกต่างกันชัดเจนเลยทีเดียวใส่แนวทางใหม่ๆลงไปซึ่งผมรู้สึกว่า ค่อนข้างชอบมันเลยแหละครับ ซึ่งคืนก่อนจะไปดูในโรงล่าสุดเนี่ยก็หยิบ The Exorcist ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อทบทวนความทรงจำพอดู Believer ก็รู้สึกว่ามันเข้ากันดีครับอ่าเราก็ต้องบอกนะครับว่าแนะนำอย่างยิ่งว่าจะต้องดูภาคแรกก่อนครับมันมีส่วนเชื่อมกันเยอะมากพอสมควรคือไม่ถึงกับว่าดูไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าก็จะงงๆในหลายจุดเหมือนกันมาพูดกันถึงความน่ากลัวของ The Exorcist กันหน่อยครับแน่นอนครับมันก็ต้องพูดถึงการถูกผีสิงแล้วก็การไล่ผีตรงส่วนนี้เนี่ยตัวหนังก็จัดเสิร์ฟมาให้แบบเต็มๆไม่หลบเลี่ยงครับพยายามที่จะ present ทั้งสองส่วนเนื้อหาออกมาให้ใกล้เคียงกับส่วนต้นฉบับมากที่สุดเด็กก่อนจะโดนผีสิงเป็นยังไงหลังถูกสิงแล้วค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนจากเด็กสาวที่ดูสดใสค่อยๆเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆความน่ากลัวของมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับเดาไม่ถูกว่าน้องๆจะทำอะไรบ้างอารมณ์นี้เนี่ยใกล้เคียงกับภาคแรกของมันเลยแต่แน่นอนครับว่ามุกในการหลอกล่อจะไม่เหมือนกันครับรูปแบบการนำเสนอก็ด้วยคราวนี้เนี่ยหนัง present การถูกผีสิงที่ไม่ใช่แค่คนเดียวแต่ว่ามาเป็นคู่ครับแถมต่อยอดมันออกมาได้อย่างน่าสนใจผมชอบความ real ของภาคนี้ครับน้องๆเนี่ยไม่ได้จะมีปรากฏการณ์โปรโตไกด์เยอะครับเท่าต้นฉบับแต่ว่าจะมาในรูปแบบของการทำสิ่งแปลกๆน่าขนลุกมากกว่าต้องชมเด็กสองคนที่เล่นเลยครับว่าเล่นได้ดีมากน้องน่ากลัวสุดๆครับเทคนิคการแต่งหน้าที่พัฒนาขึ้นมาจาก ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยช่วยได้เยอะจริงๆแต่ว่าการแสดงของตัวเด็กๆที่รับบทแองเจล่าและแคทเธอรีนก็ต้องดีมากๆด้วยครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ออกมาดีแบบนี้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เทียบจริงๆครับฉากการถูกสิงเนี่ยผมมองว่ายังด้อยกว่าภาคแรกพอสมควรแต่ก็พอเข้าใจก็คือของเก่าเนี่ยมันดิบมากในหลายๆฉากครับถ้ามาในยุคนี้เนี่ยน่าจะติดเรทยี่สิบ บวกอย่างแน่นอนไม่รู้ว่ายุคที่แล้วก็ติด ยี่สิบ บวกไปแล้วหรือเปล่านะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดของหนังอย่างฉากไล่ผีที่เป็นไคลแม็กซ์นี่แหละผมคิดว่ามันเจ๋งดีครับมันไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่มันจุใจแล้วก็มาแบบเต็มๆครับถ้าเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยก็เรียกกันว่ายิงกันสนั่นแล้วก็ด้วยการออกแบบสถานการณ์ที่ดีตามแนวทางของปีศาจวิทยาเล่นกับใจคนดูได้ดีมากๆครับช่วงที่ดูเนี่ยแอบนึกถึงหนังผีจากเกาหลีเหมือนกันคือไม่ใช่มันมีซอมบี้หรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าความสลับซับซ้อนเดาทางยากของมันนี่แหละแถมมาแบบไม่โกงคนดูครับทุกอย่างเนี่ยเล่นตามแนวทางของมันซึ่งบทสรุปของมันสุดท้ายก็เลยมองว่ามันน่าพอใจทีเดียวครับจุดติหลักๆเลยก็น่าจะเป็นที่พวกที่มาที่ไปต่างๆหรือว่าปูมหลังครับตัวหนังแทบจะไม่เน้นเลยทั้งที่มันเนี่ยควรจะเสริมเข้ามาให้เราได้เข้าใจมากขึ้นใครที่เป็นสายเนื้อเรื่องหรือว่าสายค้นลึกๆตัวหนังแทบจะไม่ได้เน้นในส่วนนี้เลยครับไม่บอกใบ้อะไรด้วยซ้ำทำให้ความลึกลับน่าค้นหาของมันเนี่ยแทบจะไม่มีระดับเหตุการณ์ต่างๆนอกจากซีนถูกสิงแล้วค่อนข้างแย่ทีเดียวครับแล้วก็มี screen time ให้กับตัวละครที่สำคัญบางตัวน้อยไปหน่อยครับบางตัวแทบไม่ได้ปูเลยแต่ว่ากลับมีซีนสำคัญสำคัญมากกว่าซะงั้นตรงส่วนนี้ก็ลดความอินลงไปเยอะทีเดียวครับบางจุดมีความไม่กลมกลืนกันระหว่างความพยายามอนุรักษ์ของเก่าเอาไว้กับการสอดแทรกของใหม่เข้ามาทำให้หลายๆซีนเนี่ยตอนดูอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะเขาเขาทำไปทำไมนะและทำไปเพื่ออะไร และนอกจากการถูกสิงและการไล่ผีแล้ว ตัวหนังก็ไม่ได้พยายามนำเสนอความน่ากลัวรูปแบบอื่นๆเลยครับ ดังนั้นมันจึงเป็นหนังที่เฉพาะทางมากครับ ใครที่ไม่อินกับผีตะวันตก ปีศาจศาสนา และก็พิธีกรรม พวกนี้อาจจะผ่านไม่ชอบเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถึงชอบแนวนี้อยู่แล้ว ตัวหนังก็ไม่ได้ให้คำตอบหรือว่านำเสนอแง่คิดอะไรใหม่ๆให้กับคนดู หรือว่าทำให้เรารู้สึกว้าวสักเท่าไหร่ มีบางจุดที่น่าสนใจอยู่ครับช่วงท้ายเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมไล่ผีนี่แหละ แต่ว่าตัวหนังก็ไม่ได้นำมาขยี้ให้มันแหลกครับ สุดท้ายครับ The Exorcist Believer ถือว่าดูสนุกครับ น่ากลัวกำลังดี พอสะดุ้งพอลุ้น อาจจะไม่ได้สุดยอดถึงขั้นปฏิวัติวงการที่ต้นฉบับมันเคยทำได้ หลายๆคนอาจจะคาดหวังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ด้วยความที่พวกเราเนี่ยไม่ได้ดูมันตั้งแต่ ห้าสิบ ปีก่อนครับ มุมมองก็เลยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ สิ่งที่ดีสุดเลยก็คือการแสดงของนักแสดงนำเด็กทั้งคู่ครับ เทคนิคต่างๆได้มาตรฐานตามยุคสมัย แม้ส่วนอื่นของมันอาจจะด้อยไปบ้าง แต่ว่าพวกเราก็ให้ เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ ครับ ฉากไล่ผีที่ยาวนานจุใจมันได้ใจผมมากๆครับ ถือว่าตอบแทนคนดู ใครอยากดูการไล่ผีก็ไปดูกันแบบเต็มๆที่นี่เลยครับ ส่วนตัวแล้วชอบหนังประเภทนี้ครับ หน้าหนังเป็นอย่างไรได้ดูอย่างนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจเวลาอ่านรีวิวจากต่างประเทศของเรื่องนี้ก็คือ มันดูเหมือนจะก่อให้เกิดการถกเถียงกันในแง่ของศาสนาอยู่พอสมควรครับ ผมเนี่ยไม่มีความรู้มากพอที่จะอธิบายในเรื่องนี้จริงๆ และมันก็จะเป็นการสปอยตอนจบด้วย เอาเป็นว่าใครที่ไปดูมาแล้วมีความรู้แล้วก็ประสบการณ์มากพอ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็คิดเห็นอย่างไร สุดท้ายนี้ผมพูดเสมอครับว่าสิบปากว่าหรือจะเท่าตาเห็นครับ การกลับมาของปีศาจจากนรกในร่างเด็กครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ศรัทธาของคุณจะสั่นคลอนหรือไม่ ติดตามได้ใน The Exorcist Believer หมอผี Exorcist ผู้ศรัทธาฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ